ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมชุมชนอีสานตอนนี้นะครับเนาะ ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดคือเก่านะครับช่วงวันหยุดนี่ก็บ่ได้ไปไสครับอยู่ไฮ่อยู่นา วันนี้ก็ ออกมาดักหนูครับพี่น้อง เก่ากับดักเฮากับดักสิ่งครับ เป็นหน่วงครับพี่น้องหน่วงใส่ยางนะครับเนาะ วันนี้สิมีผลงานบ่นะครับเนาะตามที่แน่ตอนนี้เซ็กหมายแล้วครับคล่องดีอยู่นี่ครับสังเกตคล่อง บ่ทางหนูทางหนู มันสีแดงลงมานี่ เลาะซ้ายปฏิดักไปนี่แล้วครับ เลาะซ้ายนี่ ทยอยลักเรื่อยๆครับ โอเคครับติดตามกันเลยครับ กับโบแน่ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เป็นทรงนี้พี่น้อง หลังแรกแหกหมางกันเลยครับ
ไปครับทางนี่เปิดประมาณเที่ยวหน้า หนูครับหนู
เอาหนูนะครับ
นั่นนะครับ อ่า ไปเลยครับไม้ ไม้ดีไม้เด็ดครับ กับสิ่งเพิ่นว่า มันสิสิ่งหรือมันสิจวดหรือมันสิจังไดครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ซับตะไคร้ซับหัวซิงไข่ซับตะ ซับคาเสนำเด้อครับเด้อสองเพิ่นนี่
ปลาไข่
<laughs> ซับคาซับตะไคร้ใส่นำเนี่ย
ต้ม
<laughs> กดกระดิ่งกันสังกะตีละครั้ง
เริ่มปีละครั้งนะครับเด้อ
ก็อย่าลืมตีละครั้งให้เพิ่นนะครับเด้อโป้งโป้งยามมื้อเช้าจักบาทครับ <laughs> โอ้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 
ครับมันก็สิได้เวลาแล้วครับช่วงนี้เราก็พยายามกลับกันเลยนะครับเนาะ มาเลยครับพี่น้องติดตามครับจะสิมีผลงานบ่ มา ตามกับดักเลย อ้าวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเฮ้ยตัดก่อนเลยนี่พี่น้อง
มาเลยครับนี่ครับ โอ
แต้ม
้ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มนี่ครับ
แต้ม โอ้โอ้โอ้ พี่น้อง
เบิ่งครับโอ้ย
ตอนตอนเลย
กับสิ่งครับ
โอเคครับ
โอเคครับผมหนึ่งแต้มครับมาเลยครับ มาเลยผม
พี่น้องเอ้ย
มันมันมาเลยครับพี่น้อง
เขาบังโบกมันแหละ จนแข็งเนาะ อีกตัวเขาคำ
เรียบร้อยครับอีก มันมันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังครับ
หนูมันตัวหน่อยให้มันเห็ดวงหน่อยๆมันติดเขาก่อน
เอาละครับผม
โอ้หนูใหญ่เลย
แม่หนูใหญ่
ตัวนี้หนูใหญ่เลย
มาเลยครับผม โอ้อีกหนึ่งแต้มครับนี่ ไม้เด็ดเพิ่นว่า นี่ครับโอ้ดินเน่าๆนี่ครับดินเน่าๆเลย
ไปว่าได้เลยตาย เอาเอว เดี๋ยวรันฟัดนี่ มันเป็นอย่างนี้ของ
ครับอีกไม้หนึ่งครับอีกแต้มหนึ่งแล้ว
เอาเอวพี่น้อง
นี่ครับเขาเอล สิ่งดีๆครับ ครับกอดเสาเถียงครับพ่อแม่พี่น้องกอดเสาเถียง
เรียบร้อยเลย จัดการเบิ่ง
เรียดเพิ่น
เกิดในกอดเสาทิ้ง หนูตัวน้อย
มันมันครับมันมัน พี่น้องครับตกเดียวโรงเรียนจีนครับ อ้าว
หนูติดกับ
เรียบร้อยครับ ตามมาเรื่อยๆครับ อ้าว บอกแล้วว่าอย่าเรียนผิดเลน เปลี่ยนบ่ครับ
อีกแล้วเหรอ
พ่อภาพอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ไป
เรียบร้อยดี